การกินเจดีจริงไหมก่อนกินเจต้องดูคลิปนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่เริ่มสนใจอยากจะทานอาหารเจนะคะหรือว่าอยากจะทานเจเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราเนี่ยจะทานเจไปเพื่ออะไรค่ะ การกินเจนะคะเราจะกินร่วมด้วยกับการรักษาจิตใจทางกายวาจาของเราให้บริสุทธิ์นั่นเองค่ะรวมถึงควบคุมอารมณ์ของเราให้มีสติด้วยนั่นเองค่ะซึ่งก่อนที่เราจะทานเจนะคะสิ่งสำคัญเลยเราจะต้องรู้ว่าการทานเจเนี่ยห้ามทานสี่อย่างนี้นั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งคือห้ามทานเนื้อสัตว์ค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่ชีสนะคะแล้วก็ซอสปรุงรสต่างๆที่ผลิตจากสัตว์นะคะตรงนี้ห้ามเลยค่ะทุกคนต้องระมัดระวังนะคะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะไม่ถือว่าเป็นการทานเจค่ะ ข้อที่สองห้ามทานผักที่มีกลิ่นฉุนนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นหัวหอมกระเทียมหลักเกียวนะคะกุ้ยช่ายและยาสูบนั่นเองค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะไปรบกวนนะคะการทำงานของอารมณ์ต่างๆในร่างกายของเราได้ค่ะข้อที่สามห้ามทานอาหารรสจัดค่ะไม่ว่าจะเป็นหวานจัดเค็มจัดเปรี้ยวจัดก็ไม่ได้นะคะทุกคนขอให้เป็นรสกลางๆค่ะหรือว่าทานจืดไปเลยนั่นเองที่สำคัญก็จะดีต่อสุขภาพด้วยนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนั่นคือข้อที่สี่ค่ะห้ามทานเหล้านะคะเพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะถือศีลกินเจนะคะเพราะฉะนั้นสุรานะคะห้ามเด็ดขาดนะคะทุกคนอ่าก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้นะคะว่าเราเนี่ยจะต้องทานเจไปเพื่ออะไรนะคะแล้วก็ห้ามทานอะไรบ้างถ้าทุกคนทำได้ตามนี้นะคะรับรองเลยค่ะว่าเจนี้เนี่ยเราจะได้บุญกันเต็มๆเลยค่ะสำหรับเจปีนี้นะคะหมิวก็ขอให้ทุกคนเนี่ยถือศีลกินเจแบบมีความสุขนะคะแล้วก็สามารถทำได้ครบทุกวันเลยเพราะว่าถ้าเราทำได้เนี่ยก็จะทำให้เรานะคะมีสติและสมาธินะคะที่สำคัญเราก็จะได้รับผลบุญจากการลดทานเนื้อสัตว์ด้วยนั่นเองค่ะถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะหมิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นการบอกต่อเพื่อนๆของเราด้วยนะคะเป็นการแบ่งปันนะคะเขาจะได้รู้ว่าการทานเจเนี่ยดีแล้วก็มีประโยชน์ยังไงและถ้าทุกคนชอบเก็บเคล็ดลับความรู้ดีๆแบบนี้เกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าเมนูสูตรขนมเกี่ยวกับสุขภาพหมิวก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับหมิวด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าหมิวจะเอาสาระความรู้ดีๆมามอบให้กับทุกคนอีกสำหรับวันนี้หมิวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย